ฟอร์ดเปิดศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมบุคลากรแห่งใหม่ เผยกลยุทธ์ปี 2566 มุ่งรุกตลาดพร้อมเสริมแกร่งบริการ ฟอร์ดประเทศไทยนำโดยคุณรัฐการจูตเสนกรรมการผู้จัดการคนใหม่ป้ายแดง พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง ประกาศพันธกิจ ยกระดับการให้บริการลูกค้าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การดำเนินงานหลัก ประจำปี 2566 และตอกย้ำความพร้อมในการพัฒนาทักษะของบุคลากรฟอร์ดโดยมาตรฐานระดับโลกภายในงาน Ford Learning Center Open House ณ ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมบุคลากรฟอร์ดแห่งใหม่ล่าสุด มั่นใจสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ครองใจผู้บริโภค และเดินหน้าขยายรากฐานความสำเร็จที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง
ต้องบอกว่า Ford Learning Center ที่นี่นะครับ เราถูกออกแบบมาเนี่ยจากกลยุทธ์ของ Ford ในการดูแลลูกค้าเปรียบเสมือนครอบครัว Ford ครับ เพราะฉะนั้น Learning Center ที่นี่เนี่ยจะประกอบไปด้วยหน่วยงานที่ให้ความสำคัญในการดูแลลูกค้า ประกอบไปด้วยศูนย์ call center นะครับในการที่จะตอบคำถามลูกค้าหรือให้ข้อมูลต่างๆ เรามีช่างเทคนิคในการอบรมคุณภาพของช่าง เพื่อจะให้ช่างเรามีคุณภาพ แล้วก็ศูนย์อบรมแบบนี้ถูกออกแบบให้ไม่ใช่แค่สอนเรื่องของทฤษฎีนะครับ ปฏิบัติได้จริงนะครับ บรรยากาศและเทคโนโลยีที่เรามีได้ถูกเอามาใส่ในศูนย์อบรมแห่งนี้นะครับ รวมถึงอีกอันนึงก็คือในภาพของฝ่ายขายหรือฝ่ายบริการนะครับ เราออกแบบศูนย์อบรมแห่งนี้ให้ทันสมัยนะครับ เปรียบเสมือนบรรยากาศโชว์รูมหรือศูนย์บริการ ดูแลลูกค้าได้เหมือนครอบครัวจริงๆ ผลประกอบการของ Ford ในปีที่ผ่านมาต้องบอกว่า Ford ได้รับการตอบรับอย่างดีครับจากลูกค้าหลังจากที่เราเปิดตัว Next Gen Ranger Next Gen Everest แล้วก็ Raptor นะครับกลยุทธ์ของเรานอกจากตัวสินค้าที่ลูกค้าได้รับยังเป็นเรื่องของกลยุทธ์ในการดูแลลูกค้าที่เราดูแลมีเรื่องของ Service Convenience รับรถเอามาซ่อมถึงบ้าน มีเรื่องของ Loaner Car มีเรื่องของใช้ online Service Booking นโยบายในการทำตลาดของ Ford ในปีนี้เนี่ยเราก็ต้องเน้นกลับไปที่จุดแข็งที่เรามีครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับในเรื่องของบุคลากรของ Ford แล้วก็ผู้จำหน่ายที่แข็งแกร่ง เราเองเนี่ยเพิ่งเปิดตัว Ranger Everest ไปประมาณ 7 เดือนนะครับเราต้องสร้างสีสันนะครับให้มีโมเมนตัมในการขายของ Ranger กับ Everest ในปีนี้อย่างแน่นอนครับ ผมอยากให้รอลุ้นดูครับในมอเตอร์โชว์นี้ครับที่มีสีสันทั้ง Ranger และ Everest ครับ